อีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะล่าสุดที่สุราษฎร์ธานีมีเหตุการณ์ที่เขาบอกเหมือนกับพระผู้ใหญ่รูปหนึ่งและสเกาเขาเอาลงเอาไว้แล้วก็ผู้สื่อข่าวไปตามที่วัดแห่งนี้วัดดังกล่าวอยู่ที่สุราษฎร์เปิดภาพเลยว่าเกิดอะไรขึ้นโดยในภาพนี่ฮะเอาภาพเต็มๆขึ้นมาเลยครับเขาบอกว่าพระรูปนี้ดูเหมือนกับจะเป็นเจ้าอาวาสหรือไม่แล้วก็ประเด็นก็คือเหมือนกับพระผู้ใหญ่คนหนึ่งซึ่งเหมือนกำลังโชว์ของลับให้สีกาดูหรือไม่อย่างไรล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวลงไปที่วัดแห่งนี้แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาก่อนนะนี่ภาพอาจจะตัดต่อหรือเปล่าตัดภาพไปที่วัดแห่งนี้เลยปรากฏชาวบ้านฮะนั่งเพ่งรูปนี้กันทั้งวัดเลยแล้วก็ชาวบ้านบอกว่าเอาจริงหน้าก็คล้ายนะแต่ก็ไม่อยากจะฟันธงว่าใช่เจ้าอาวาสไหมแต่วันนี้กุฏิเจ้าอาวาสปิดล็อกนะฮะเจ้าอาวาสไม่ได้อยู่วัดชาวบ้านบอกว่าวัดนี้กุฏิเนี่ยเขาไม่ชอบให้ใครขึ้นมายุ่งขณะที่เหตุการณ์ทั้งหมดมันจะมีภาพที่ชาวบ้านโทรศัพท์นะฮะไปหาเจ้าอาวาสเลยเพื่อจะสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าโทรแล้วไม่รับสายขอฟังเสียงชาวบ้านตอนโทรหาเจ้าอาวาสก่อนนะฮะเพื่อจะเช็คว่ากรณีเปิดไอ้จ้อนเป็นเจ้าอาวาสหรือเปล่า
ค่ะ
Lão có là คนลาวอ่ะ ที่เดือ วัดอันนี้แล้วแต่ ซึ่งนั่นมีครับโตถ่ายรูปไป
ครับปรากฏว่าโทรไม่ติดฟังเสียงชาวบ้านให้สัมภาษณ์หน่อยฮะเพราะว่าตั้งแต่ตอนเช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวไปตามเรื่องนี้เสียงชาวบ้านครับ
เดินออกกำลังกายตรงนี้เห็นแกเดินอยู่ไอ้หน้ากุฏนั่นแหละเพิ่งเห็นอยู่
อ๋อเพิ่งเห็นอยู่ครับ
เพิ่งเห็นประมาณก็ประมาณสักประมาณครึ่งเดือนนั่นแหละที่พี่ออกเดินออกกำลังกายตรงนี้แถวนี้นะ
เห็นล่าสุดเมื่อไหร่ครับ
ประมาณแล้วก็ช่วงหลังก็พี่ไม่ค่อยได้เดินมา
อ๋อ อืมแล้วเห็นแกทำอะไรอยู่บ้างกิจกรรม
แกรดน้ำต้นไม้อยู่แถวเนี้ย
ครับและแชทนี้เนี่ยเหมือนกับไหนขอดูภาพหน่อยนะฮะถามว่าอะไรในแชท
ในแชทเหมือนประมาณพูดคุยกับสีกาละค่ะเหมือนขอ
นี่แล้วก็เขียนว่าแข็งแล้วประเด็นก็คืออ่านจากในแชทเลยเนี่ยนะฮะแล้วยังมีบางคำเนี่ยที่บอกว่าชอบไหมกลับมาตรงนี้ล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมครับทางทีมข่าวของเรายังตามต่อเราเองเนี่ยได้เดินทางไปที่วัดเราไปเจอกับลุงเปียเนี่ยนะฮะเราก็ถามลุงเปียบอกว่าข้อเท็จจริงทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้นไหนเปิดบรรยากาศที่วัดสักนิดหนึ่งเพราะว่าวันนี้หลายคนจับกลุ่มคุยกันขึ้นแชทขึ้นภาพต่างๆเอามาประกอบเลยฮะยังมีอีกหลายภาพ ล่าสุดคุณผู้ชมฮะไม่ใช่เฉพาะแค่ชาวบ้านตำรวจไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวดูภาพตำรวจสักนิดหนึ่งสภ.ดอนสักเข้าตรวจสอบเรียบร้อยแล้วโดยเบื้องต้นตำรวจเนี่ยก็คงจะได้รับแจ้งจากชาวบ้านประมาณว่า ช่วยมาตรวจสอบหน่อยเจ้าอาวาสหายไปไหนส่วนขวามือคือแชทที่เขาสงสัยว่าเป็นพระผู้ใหญ่ถ่ายรูปไอ้จ้อนไปให้สีกาดูแล้วก็เหมือนกับถามว่าประมาณชอบหรือไม่อย่างไรขณะที่วันนี้ตอนที่ตำรวจลงไปตรวจสอบปรากฏก็ไม่มีใครเจอชาวบ้านนะฮะแต่ในกุฏิวัดเนี่ยมีการเปิดไฟอยู่ลุงเปียเองเนี่ยแกก็เล่าให้เราฟังว่ายังไง
ลุงเปียบอกว่าลุงอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเนี่ยกุฏิแถวนี้ทำไมถึงรกร้างก็มา คือมาจับกระรอกไม่รู้หรอกว่าเจ้าอาวาสไปไหนนี่คือลุงเปียนะคะแต่ช่วงที่เจ้าหน้าที่ลงมาตรวจสอบคุณผู้ชมไปเจอชาวบ้านคนหนึ่งค่ะคือป้าละอองป้าละอองบอกเลยนะว่าเจ้าอาวาสรูปนี้พฤติกรรมคือชาวบ้านไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เพราะเขาพูดไม่ค่อยดีเวลาใครมาเข้าใกล้กุฏิเนี่ยมักจะพูดแบบเหมือนเสียหายหายแล้วก็ด่าทอ
นี่ และหลังๆก็ไม่ค่อยบิณฑบาตด้วย
ค่ะ
ป้าเมาให้ฟังนะฮะลองฟังเสียงป้าชี้แจงหน่อยฮะ
มากมากันมากเลย
อืม
พออยู่ไปแกว่าคนชาวบ้านพูดได้ไม่ถูกปากแก
อืม
วัดนี้ท่านเจ้าคุณทุกขี้ประโยคกาวมาสร้าง
ครับ
นาพระก็บริจาคที่ให้
ครับ
ถึงไอ้ ปากระสือให้หนึ่งกันเลยนะว่าเป็นวัดวัดมาอยู่แค่บ้านปาแกเร็วไม่ต้องไปวัดไกลๆ พออยู่แกไม่เอา กับปาก็ไม่ใช่
จริงๆมันมีการที่ชาวบ้านเขาพูดแต่ผมว่าอย่าเพิ่งไปกล่าวอ้างอย่างนั้นเลยเดี๋ยวรอให้เจ้าอาวาสกลับมาชี้แจงก่อนเพราะวันนี้ตำรวจลงไปนะฮะปรากฏไม่เจอเจ้าอาวาสจริงๆแล้วตำรวจไม่ต้องลงหรอกฮะหน้าที่แบบนี้ต้องเป็นเจ้าคณะนะฮะที่จะต้องลงไปดูว่า คือหลวงพี่เนี่ยเปิดไอ้จ้อนให้สีกาดูจริงหรือเปล่าไหนมีเสียงทางด้านลุงเปียด้วยเพราะลุงเปียบอกว่าสมัยก่อนเคยสนิทแต่ตอนนี้ไม่สนิทและชาวบ้านแถวนี้หลังๆก็ไม่ค่อยจะทำบุญกับเจ้าอาวาสวัดนี้ด้วย
เขามีองค์เขาองค์เดียว
อ๋อมีตั้งแต่แกอยู่รูปเดียว
ครับแต่แกรูปเดียวครับแต่แกรูปเดียวครับไม่มีใครมาทำเลยครับ มันตอนก่อนก็ช่วยกันหมดแหละช่วยกันทุกคนแหละนี่เขาก็อยู่คนเดียวไม่มีใครช่วยกันบางคนก็มีงาน
ปกติ อืม แล้วทำไมชาวบ้านเขาไม่เข้ามาช่วยล่ะครับ
ไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันครับ
แกมีปัญหามีอะไรกับชาวบ้านบ้างไหม
ผมก็ไม่รู้ครับต้องถามเขาครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อแล้วปกติเรากับพระอาจารย์เนี่ยรู้จักกันไหม
รู้จักครับรู้จักกัน
แกเป็นยังไงบ้างพี่แกมาอยู่นานหรือยัง
ก็ดีกันมันก็ไม่ได้พูดอะไรมาก
เรา
เอาประมาณนี้ก็แล้วกันแต่วันนี้วัดที่เข้าไปเหมือนกับรกร้างแล้วเนี่ยนะฮะ